มันเป็นอย่างงี้ได้ยังไง
โอ้โหโอ้โห นี่ยังไม่มีใครลงกันมาอีกแล้วเฮ้ยเร็วๆเดี๋ยวเว้ยรีบไปรับนักดนตรีนะเนี่ย เร็วๆหน่อย
ได้ยินแล้วเร่งอยู่แล้วแหละ
เร็วๆ
คนจะสวยช่วยรอหน่อยได้ไหมให้เนี่ย
โวยวายอะไรอย่าพูดก็ไม่ฟัง
เร็วๆส่งมาส่งมา
เอาคนสวย
เร็วๆ
เร็วๆลูกยอด
รู้แล้วไปเลย
ไป ไปไปไป
หยุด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  รอให้หวานด้วย
ยิ่งรีบๆอยู่นะเนี่ย
อะไรเนี่ย
อะไรจะไปไหนจะทำอะไรจะทำอะไร ที่เต็มหมดเลยยะ
เต็มตรงไหนเหลือต้องเยอะแยะ
เนี่ย ถึงที่จะเหลือว่างแต่ไม่ได้ว่างสำหรับแกอย่างนางอ้อยหวาน
นางตาน้อย
ทำไม
นางกระเทยตีฉาบ แกอย่ามาขัดขวางความรักของฉันกับพี่บุญเกิดนะรับ
ไม่ทราบว่าหล่อนไปรักกันตั้งแต่ชาติปางไหนฮะอยากจะรู้นะหนังหน้าไม่เคยเห็นเลย
หน้าตาจะเป็นยังไงฉันไม่สนหรอกขอแค่เป็นเจ้าของที่ดินสวนตาลหมดบ้านเราฉันก็เอาแล้วอยาก ลงไป หยุดก่อน นางตาน้อย คอยดูนะฉันจะบอกพี่บุญเกิด
ใครอยากจะไปรับก็ไปรับสิฉันไม่ไปงานในสวนนี่ไม่เหลืออีกตั้งเยอะอ่ะงานคุมคนงานนี่มันหนักนะพ่อไม่เห็นเหรอ
โอ้ยไม่เห็นเว้ย
เฮ้ย เอ้าพ่อนี่คนงานในสวนเราหายไปไหนกันหมดแล้วอะ
ก็เขาไปรับพ่อบุญเกิดกันหมดนี่ใครๆเขาก็ไปรับพ่อบุญเกิดเองจะไม่ไปแน่เหรอ
ฉันบอกว่าฉันไม่ไป ไม่ไปไม่ไปเข้าใจไหม
ไม่ไปก็ไม่ไปแต่ถ้าเองไม่ไปรับพ่อบุญเกิดนะเองต้องไปกับพ่อเหรอ
เดี๋ยวไปไหน
เดี๋ยวก็
ไปพ่อฉันไม่ไปฉันจะอยู่ทำงาน
ไปนี่มานี่เลยมานี่เลย
เข้ามานี่เขาจะ
ไม่เป็นหรอกเดี๋ยวโทษเดี๋ยวโอ้ยนี่หยุด อ่ะตัวนี้ ไม่เอา แบน นี่เอาอีกไม่เอาหยุด ไม่สวยแก ตัวนี้สวยกว่า
นี่ พ่อมาแต่งตัวฉันแบบนี้ทำไมเนี่ยฮะ
ก็จะไปรับพ่อบุญเกิดไง อุ้ยเดี๋ยวปากไม่สวยลิปสติกอยู่ไหนลูกลิปสติกปากนู่น
นี่ พ่อหยุดเลย
ไม่
อะไร
หยุดทาปากก่อน
นี่พ่อไม่เอาแล้วพ่อ นี่ทำไมแค่แม่บุญเกิดมาพ่อต้องเวอร์ขนาดนี้ด้วย เนี่ย
เอ้าไม่ดีหรือไงเขาจะได้เห็นว่าเองสวยไง นะ
เดี๋ยวแล้วทำไมฉันจะต้องสวยเพื่อนายบุญเกิดด้วยพ่อเขาเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้ฉันไม่รู้จักเขาสักหน่อย
เอาเถอะนะเดี๋ยวก็รู้จักกันเองหรอก เนื้อคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันละนะนี่
เนื้อคู่ พ่อนี่หันมาคุยให้รู้เรื่องนะใครเนื้อคู่ใคร ฉันถามว่าใครเนื้อคู่ใคร
เดี๋ยวก็รู้
เหนื่อยเอารถมาเกินมาโอ้ย จักรยานกันวะยืมก่อนแล้วกันไม่ไหวแล้ว ไปแล้ววายเอาอุ้ยขาตั้งก็ไม่ได้ขึ้นไปแล้ว
รับบุญเกิดกันรับบุญเกิดกันเดี๋ยวบุญเกิดจะมาแล้ว จะมาแล้วก่อนไปรับบุญเกิดกัน ไปรับพี่บุญเกิดกันแล้ว
ไปทางเนี่ยอุ้ย อารมณ์บุญเกิด เฮ้ย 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 ไปทางไหนดีวะเนี่ย ขวาหรือซ้ายดีวะ เอาละวะขวาไล่ซ้ายดีไปทางซ้ายดีกว่าเว้ยเอารถบุญเกิดมา
ไปไหนดีวะเนี่ยไปไหนดีวะเนี่ย
รถบุญเกิดไปไหนเนี่ย โอ้ย หมดแรงแล้ว บุญเกิดหมดแรงแล้ว โอ้ย โอ้ย เฮ้ย นั่นมันรถบุญเกิดนี่หว่า เอารถบุญเกิดมา
10 ล้านจะหาเงินที่ไหนมา หาเงินที่ไหนวะเนี่ย
เอารถบุญเกิดมาเอารถบุญเกิดมา
เฮ้ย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 บุญเกิดนี่หว่า จ้าบุญเกิด หยุดเอ้ย บุญเกิด บุญเกิด เฮ้ยบุญเกิด บุญเกิด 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 เฮ้ย ยังไม่ตายนี่หว่า บุญเกิด เอาไงดีวะ บุญเกิดรออยู่นี่ก่อนนะเชงไปตามคนมาช่วยนะบุญเกิด อุ้ย ตามมาได้ไงวะเนี่ย ไปเว้ย ไปเร็ว
มันหายไปแล้ว หาไม่เจอยังไงมันก็อยู่แถวนี้มันจะหนีไปได้ไงวะ เฮ้ยไปเร็ว
โอ้โห นี่มันที่ไหนกันวะเนี่ย โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว